อ่าโอเคตกเลย เห็นไหมครับมันกัดนะครับแต่ไม่อยู่ครับ
อยู่ครับ
อยู่วัดเลยวัดเลย เออวัดเลยเพราะว่าเบ็ดบีบเงี้ยงไว้ เห็นไหมครับ
ไม่ต่ำจากห้าหกโลครับ
นะครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่เทสจากคนละจุดนะครับคนละจุดที่เทสจากครั้งแรกนะครับนี่วันนี้วันที่สิบหกนะครับ วันอังคารที่สิบหกเป็นวันที่หวยออกครับ โอ้ดูครับดูนะครับโอ้ยลอกลอกดูครับดูดู ดูครับดูดู ดูนะครับวิ่ง โอ้จะจะหมดสปูนแล้วครับ ดูครับดูครับ เดินมันก็ได้ดู มันจะเดินนะครับ
หลุดแล้วครับ
ฮะ เอารู้แล้วครับ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดูเหยื่อกันนะครับ เช็คสภาพเหยื่อกัน อ๋อเหยื่อปกตินะครับ นะ